สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับณจุดจุดนี้นะครับ ก็มารีวิว plugin กันอีกแล้วนะครับ plugin นี้มีชื่อ plugin ว่า เอ่อ Salvage นะครับ เอ่อ Salvage เนี่ย เอ่อ ในความหมายของแบบยังไงอะความหมายภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือกอบกู้นั่นเอง ใช่แล้วครับ ก็เป็นการกอบกู้นะครับ โดยอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยของคนนะครับ เออแป๊บนึง เดี๋ยวโอเค เก็บของก่อน อ่า ไหนอ่ะ เอาที่ว่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดูรกตาอะไรของเนี้ย นั่นไง มาทรายออกไปเลย เอาละครับ เราจะสอนกันไปทีละแบบทีละแบบนะครับ ก็คืออันดับแรกเลย ก็แบบกอบกู้ เออ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกอบกู้คืออะไร นี่ เดี๋ยวผมมาลอง craft ก่อน ผมไม่เคย craft นะ ไอ้นี่คืออะไร คลิกขวา ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ได้ diamond คืนสิบอัน ไอ้นี่เราใช้ diamond ประมาณสิบอัน craft มั้งครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยลองจริง เรามาดูดูเหล็กแล้วก็แล้วก็ทองกัน อ่า ได้ทองคืนสิบอัน ได้เหล็กคืนสิบอัน เย้ เอาล่ะ อืม เรามาดูกันที่ obsidian นะฮะ ก็คือหิน เอ่อ อาจจะมีเสียงพัดลมนะ เพราะผมใช้พัดลมละ นี่ได้ลาวาคืน เยี่ยมไปแล้วฮะ แล้วก็เก็บใส่ Ender Chest ไว้ ของที่เราทำได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม เอ้ย ของที่เราได้มา ฟึบ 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 โอเค ปึ๊บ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  นี่เราได้มา อ่า ต่อไปก็คือแบบ ก็เหมือนเดิมอ่ะ อืม ไม่มีอะไร อ่า เรามาดูกันที่ เดี๋ยว แบบ เป็นพวกแบบ เนี่ย เป็นพวก builder มั้ง อืม เอา brick block ออกมา พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ฮะ B R brick block แล้วก็วางลง ได้สาม brick เห็นไหมฮะ ได้สามอีก <coughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกเหมือนอะไรติดคออ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่าลอง craft เสียน เออ ได้ก้อนหนึ่ง ถ้าสัว craft ผิดอย่างนั้นก็ยังได้คืนใช่ไหมอ่ะเออ โอเคนะครับ เรามาดูกันที่ cobblestone สองอัน ได้อะไร ได้ gravel นะฮะสองอัน ก็คือน่าจะหนึ่งอันต่อสองอันมั้ง อืม อันนี้ได้มาสี่อันเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย bookshelf bookshelf นี่ อุ้ย เรามาตั้งหกสิบสี่อัน น่าจะได้สอง book คืน อ่าได้สอง book คืน โอเค เก็บไว้ ก็เป็นการแบบเมื่อเมื่อ craft ผิดทำนองเนี้ยครับ อืม ก็อย่าง cobweb cobweb อะไรสักอย่าง cobweb นะฮะไอแมงมุม มา craft เป็น string โอเค ดีเหมือนกัน เก็บ เยี่ยมจริง เหมือน Switch Smelter นะครับ ก็คือแบบ plugin แบบเผาของเนี้ย อืม diamond หนึ่งอัน ได้เป็น Block of Coal เห็นไหมฮะ ก็ที่ผมใช้เวอร์ชันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดจุดจุดสอง นะครับ อ่า เรามาลองที่ glowstone กันดีกว่า จะได้อะไร glowstone ครับผม ได้นี่สามอันจริงๆต้องใช้สี่อันนะที่จะ อ่า ต้องวางแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมถึงจะได้สี่อัน แต่นั้นก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าเราต่อยเอาเราก็มีโอกาสได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆ บางทีอาจจะต่อยครั้งหนึ่งก็ได้สี่เลยอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ผมก็ก็ว่าแบบถ้ามา craft อย่างนี้ก็โอเคกว่า ต่อไปไอซ์นะครับ ไอไอไอ ไอน้ำแข็ง พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์หา เนี่ยเอาไอตรงนี้นะฮะ ใสๆหน่อย เอาน้ำเงินน้ำเงินนิดนึง นี่เราจะได้หนึ่ง water มาเลย อ่า ต่อไปเป็น เอ่อ nether block นะครับ nether block nether brick เอ๊ะเฮ้ย ไม่ใช่หรอก น่าจะเป็น nether brick มั้ง แบบ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยลอง nether ไม่ใช่ nether brick แหละ อืม nether brick โอเคครับผม นี่ไงได้ nether brick คืน โอ้ nether block แต่อันนี้มันเป็น nether brick สองอันเลยเออเราก็เลยผิดถูกกันนะครับ ก็เรามาดูกันที่ nether furnace ไม่รู้นะฮะ อาจจะอ่านผิดอ่านถูกไม่ว่ากัน จริงๆว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนี่มั้ง nether furnace brick นี่ไม่อาจจะไม่เกี่ยว เราจะได้เป็น nether block หนึ่งอันนะครับ โอเค เก็บไว้ ต่อมาเราดูด้วยดิเอ่อ sandstone นะครับ sandstone หาจากตรงนี้ก็ได้ โอเค เอ่อหนึ่งอัน โอเค เพื่อได้สามอัน เยี่ยม เก็บไว้เก็บไว้ จากนั้นเราก็มาดูกันที่แบบ อะไร solid พวก solid block อะไรพวกนี้แหละ เป็นบล็อกแบบพวกเนี่ย อืม อันนี้เป็นพวกบล็อก builder นะฮะ อันนี้เป็นพวกบล็อกแบบใช้ตกแต่งทำนองนี้แหละครับ anvil หนึ่งอัน หรือที่เราเรียกกันบ้างๆก็คือทั่งนั่นเอง ทั่ง ได้ iron สิบสอง อันเลย โอเค เก็บไว้แล้วไปต่อ อืม เตียงนอน เนี่ยเตียงนอน เตียงนอนหาแป๊บ เพื่อได้ ได้ wood plank นี่สองอัน แต่ผมยังไงมันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อืม อ่ะลองดูไหมล่ะ อ่ะแล้วเราก็เป็น survival mode เราก็จะได้เตียงนอนมาอันนึง อืม ก็แล้วแต่ความคุ้ม <laughs> แต่ผมว่าเรามีเตียงนอนไว้ก็บุญนะครับ ก็แล้วแต่ครับ ผมไม่ ผมไม่ได้เป็นแบบ อ่า เรามาดูกันที่ เอ่อ บิว บิว อ่านไม่ออก B R E W Building Stand นะฮะ อ่า เพื่อเป็น Net Brass Rose นะครับ ก็พูด Nether เลยไหมล่ะ เออ อ่า ต่อไปเป็นคา คอทำไม่ผิด cauldron cauldron iron สี่อัน ต่อมา chest หนึ่งอัน ออกมาเลย เพื่อเป็น oak wood plank โอเคครับผม เอ่อ เอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปจัดรวมกันนะฮะ เราจะมาดูกัน เอ่อ ต่อไปเป็น crafting table ไม่ได้ เอ่อ สอง wood plank นะครับ โอเคครับผม อ่า รวมรวมกันไปเลย เรามาดูกันที่ เดี๋ยวแป๊บนึง daylight ไม่ใช่สิ นี่ อันนี้น่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นไอ้ที่ตรวจจับเครื่องกรองแสงนะมองเนี่ย ออกมาเป็น Nether Quartz นะฮะ แปลไทยเลยดีไหม ไม่ต้องแปลหรอก อืม จะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนิดนึงก็ยังดี ต่อไป Drip Spur นะฮะ Drip Spur จริงๆ มันไม่น่าจะอ่าน Disper หรอก เครื่อง drop อะธนู <laughs> ครับเต้เออมัน มันอาจจะฉีกความเป็น Minecraft ฉบับเดิมๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ยังโอเค ก็ยังเป็นแบบตำนานได้อยู่ นะ ยังไง Minecraft ก็ยังเป็น Minecraft วันยังค่ำเป็น Cobblestone โอเคครับผม ผมนี่บรรลุแล้ว Enchant โต๊ะ Enchant มาเป็น Obsidian ได้ไงวะ ต่อมาเป็น Ender Chest นะครับ Ender Chest ก็จะได้เป็น อันนี้ผมไม่ได้ cast มาก่อนเลยนะครับ ผมเพิ่งมา cast สดเลยนะ I Ender นั่นเอง ต่อไปเป็น French French น่าจะเป็นว่า French นะฮะ French มันจะติดมาจากคำว่าฝรั่งเศส ฝรั่งเศส โอ้ ผมนี่ก็จริงๆ เวลานี้น่าเป็นเวลาตรวจงานนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเอามา cast cast กันก่อน เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมมาทั้งวันเลยเนี่ย เมื่อคืนนอนหกทุ่มเคลียร์งานอย่างเดียว French French Gauge French เอ้ย ไม่ใช่สิ U R เฮ้ย มันมีปะวะ แบบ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 อืม French Gate ตามแต่นี่นี่แหละครับ French Gate น่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่า French Gate นี่น่าจะเป็นของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะครับ อืมงั้นเราก็ขอผ่านไอ้ตัวนี้ไปเลย French ก็ได้แล้ว just จักจุก จุกบ็อกก็แล้วกัน เออ จุกบ็อก จุกบ็อก ได้ wood plank หกอัน โอเค เก็บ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 อ่าแต่เรามาดูกันที่ note block กันเลยทีเดียว note block แป๊บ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 ผมหา อืมโน้ตขี้เกียจหา ใช้ตัวนี้เลย เป็น oak wood plank อีกแล้ว โอ้ อะไรก็ไปเซตกันที่ config ด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะไม่สอนนะ ต่อมาพี่ piston ไม่ใช่ pistol นะฮะ piston นี่ไอตัวเนี้ยเอามาเป็น cobblestone ดีเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนโอเค เรามาดูกันที่เอ่อ redstone lamp มีด้วยเหรอวะ ก็ไม่เคยเห็นนะ redstone lamp ไม่ไม่ได้ค่อยชอบเล่นเกี่ยวกับ redstone redstone lamp redstone นี่แหละมั้ง นี่ไง redstone lamp เอามาเป็น เฮ้ยเออไม่ได้วะ เฮ้ย ก็อันนี้น่าจะเป็นของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะฮะ อะไรที่ craft ไม่ได้เราคิดไปเลยนะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า sticky piston ก็น่าจะเป็นไอ้ลูกซุปเหนียวนะฮะ sticky piston อยู่ไหนจ้านี่ได้พี่ <laughs> โอ้ โอ้สงสัยแบบ craft ผิดนะเออ hopper ไอ้อะไรคือ hopper มันไม่เคยเห็น dropper มีแต่ dropper hopper ไม่เคยเห็น hop นี่มั้งเออนี่ไง โอ้ยแหละ ค้างเมื่อกี้ค้างนิดๆ hopper ไม่ได้ หนึ่งจุดเจ็ด แน่นอน คุยกันไปก่อน โอเคครับผม เรามาดูที่ food storage นะฮะ ก็คือการกอบกู้อาหารเพื่อไอ้ food storage นี่จะไม่มีอะไร มีเค้ก มี pumpkin pie มี raw beef ก็เนื้อวัวแหละ นี่ไง raw beef แล้วก็ raw chicken ก็เนื้อไก่นะฮะ raw chicken จากนั้นก็ raw fish มีประมาณแค่นี้ raw pork chop raw raw wheat อะไร wheat ยังไม่รู้จักเลย wheat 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 ไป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  เอ้ไม่น่าจะมีหรอก มี pumpkin pie มีอะไรทำนองนี้แหละ เดี๋ยวเราพิมพ์หาเลยเพื่อความสะดวกสบาย นี่ไง wheat นึกตั้งนาน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่อาหารนะ ได้ sugar ได้ sugar อีกแล้ว ได้ seed bone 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 โอเคนะครับ ของที่ได้มาก็เก็บไว้ ต่อมาดู to switch นะครับ อืม ผมว่าจะสอนหมดเลยนะครับเนี่ย จริงๆผมไม่ได้ว่างมากนะครับ True เนี่ยเครื่องมือ นี่หมดเลยมั้ง เดี๋ยวผมดูแบบ render แล้วมั้ง อ่า ก็เอามาดูกันแบบคร่าวๆเลยนะครับ ก็เพราะผมอาจจะไม่ได้ทำการบ้านนะครับ นี่ก็ดึกพอใช้ได้ละ พอมองไม่เห็นฟ้าละ โอเคนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าใคร แบบต้องการดูอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็ไปสามารถไปดูที่เว็บไซต์นะครับ หรือใครแบบแปลไม่เป็นอะไรทำนองนี้หรือ เอ้ยก็คนส่วนใหญ่ก็ต้องแปลเป็นอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะแปลไม่เป็น แปลไม่แปลไม่เป็นอะไรทำนองเนี้ย หรือถ้าแปลไม่เป็นก็ ทิ้งไว้ใต้ description ก็ได้นะ เดี๋ยวผมทำเป็นไฟล์เอ่อไฟล์อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมก็ อันนั้นให้พวกคุณเองครับ เดี๋ยวผมก็ไฟล์แล้วก็ไปอ่านเปิดอ่านกันเอาเองนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ ว่างขนาดนั้นนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พวกที่ ผู้ที่ชอบ กดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ยิ่งถ้าชอบไปก่อนก็กดแชร์เลยนะครับ อ่าก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ บาย